ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับคัดเศษนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อฟังได้วจะทราบจะจะรู้ว่าเสียงแห้งมากกำลังไม่มี <c oughs> ตั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังป่วยเครียดหลังจากที่พ้นขีดขือความตายมาได้ประมาณสิบสองชั่วโมงเป็น <c oughs> วันนี้ เป็นวันที่16บธันวาคมสองพมิบสก็ขอเล่าเรื่องความสำคัญเมื่อวานนี้คือเมื่อวันที่15บห้าวัาทิตย์วันาทิตย์ 15, ที่15บธันวาคมสองพหมิบสหลังจากตื่นขึ้นเช้าฉันหาเสร็จไปพ,พักที่ตึกอินทพงษ์ ขณะนั้นแปลกว่ามีหัวใจเป็นเร jumped, realised, Stadium, ็วมากมันเร็วหนักขึ้นยังต้องมีการกระสับกระส่ายเจ้าคุมอารมณ์ก็ไม่เคยอยู่น้ยที่สุดก็ต้องหาทางออกจากตัวไปไปหาเพื่อนคุยให้มันพ้นทุกขเวทนาไปที่ไหนไปสนักพยายมบ้าง เือเทวดาที่ท่านแล้าขาบังในธรรมารา,ราทั้งสี่เป็นต้นแล้วก็ไปที่เทวสภาก็ตามสวรรค์และตามพรมต่างๆจะไปที่ไหนก็เบื่อหมดเคยไปมาแล้วก็ไม่มีอะไรเมื่อกลับเดี๋ยวลงมาดูร่างกายเห็นก็สับปะสายเ็ยคิดว่าวันนี้เป็นวันตายของเรา ก,การอย่างนี้มาใจเต้นแรงจัดเต้นเร็วมากความหนอยปรากฏแต่มันก็เต้นเร็วมากหน่อยมากเป็นพิเศษหลังจากนั้นถึงเวลาเพลนก็ไปฉันพัตตาหารก็ปรากฏว่าฉันพัตตาหารไม่เคยลงเพลื่อนเฉยฉันได้มากกับฉันได้น้อยน้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต เมื่อฉันพัฒนาหารเพลงเสร็จก็กลับเขาพักก็มีทั้งพบริษัทบางท่านไปที่นั่นเมื่อฉันพัฒนาหารเพลงเสร็จก็มานั่งที่เตียงเมื่อเพื่องที่เตียงพักผ่อนชั่วคราวก่อนจะเข้าห้องก็มีคนจะเข้ามาหาก็บอกว่าอย่ามาเลยเดี๋ยวฉันจะพักเขาคงไม่รู้ว่าป่วยถ้าความีอาการป่วยมากเมื่อเข้าห้องพัก ตอนนี้ไปก็ต้องใช้จิตจุดเดียวคือไม่สนใจกับร่างกายไม่สนใจวัตถุวัตถุธาตุใดาๆทั้งหมดเอาจิตมุ่งพลิตภัณฑ์เป็นอารมณ์แล้วก็ไปไหว้พระเจ้าองค์ปัจจุบันที่มารของท่านหลังจากนั้นท่านคุยเล็กน้อยถ้าบอกว่าไปมานของเธอพอถือวิมานแล้วท่านก็ไปด้วย รโกที่นั่นสว่างสวยมากก็มีญาติโยมทั้งหลายที่ตายไปก่อนเข้ามาเยี่ยมกันหลายร้อยท่านพอ <c oughs> ถึงเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีก็ลงมาเข้าห้องน้ำล้างหน้าหลังจากนั้นพระบิจกอาทีพรบไารับเป็นประจำ เมือนพระฤาษีไปการปฏิบนำย่ามมายำนำพื้นผ้ามาก็ถามว่าเว็นตาอยู่ไหน่อก,กลับไปหาเว้นตาหาเว้นตาเท่าไรก็ไม่เจ้าก็ไม่พบคือเว้นตามันจะวางเฉยๆใส่ปลอกไว้ด้วย <c oughs> ทั้งสององค์หาทั้งสองเที่ยวเปิดไฟฟ้าสว่างก็จําได้ว่าเว้นตาวางบนโต๊ะถ้าเราอยู่คนเดียวใครจะขโมยว้นตา โดยเฉพาะอย่างยิงวันตาคนแก่เขาม่มีใครอยากขโมยอยู่แล้วเวลานี้ก็โยกยังเข้าใกล้ 80. แปดสิบถ้าพูดตามความเปนจริงก็ควรจะตายทันทีื่ออยู่นานมาได้วับคัญทันที <c oughs> แต่พูดทุกถ้าทหาจะถามว่าถ้าอยู่อีกสักร้อยี่สิบปีกลับตายเดี๋ยวนี้เอาแบบไหน ก็ต้องขอตอบด้วยความเต็มใจว่าต้องการตายเดี๋ยวนี้อยู่นานเท่าไรก็เป็นทุกข์มากเท่านั้นตายแล้วมีความสุขก็รู้บ้านที่อยู่ก็เป็นว่าก็ลงไปรับแขกพระบีกาพิรัตขอโทษพระบลับปิรัตกับพระสมุบัญชามรับเป่ประจำ เวลาผมผ้าพระปิิการประทีพก็จัดการของผ้าให้มือไม้มันสั่นหมดทั้งตัวสั่นทั้งตัวนั่งรถไปที่รับแขกพอขึ้นบันไดปรากฏเสมามันยื่นออกมาขว้างลำคอก็ก็ไอทันทีเวลาอื่นมันก็ไม่เป็นเวลานั้นต้องการจะพูดก,ก็ห้ามพูดพอก็มาถึงที่รับแขกก็ไอยอย่างหนะัก ญาติโยมพุทธบรธิษัทวันอาทิตย์ก็มีมากวันนั้นมีรถบัสมาประมาณห้าคันรถทัวร์รถเล็กๆอีกเยอะเนี่ยคนมากมาถึงพอนั่งปุ๊บั้งถวายสังฆทานกันการถวายสังฆทานนี่ก็ต้องเร็วช้าก็ไม่ได้เพราะไม่ทันเวลาเข้าเรียงกันคือเข้ามาเป็นแถว กระดาษที่เขาถวายสัสทานก็อายจัดท่านไอไม่ยอมหยุดจะแจกจะส่งของข,องขวัญว่าของกำนันหลือที่ะลึกให้แกบรรดาญาติย o พ g ผู้สอ์บริษัทก็ใช้มือไม่ได้ก็เอามือมากุมปากเกี่ยวกันไอไอแล้วข่าวสรลดทนจ,ทนจ,ทนจทนิงตับบิิหน้าประชาชนจะไม่ข่าวสรลดจ,จะน้ำลายนั่นมันมีความจำเป็นในเมื่อเสียง เสียงมันออกไม่ได้เสมหามัานบันคอก็ต้องขากขากไปสองสามครั้งครั้งที่สา,ามปรากฏมีเสมหะก้อนหนึ่งติดออกมามันเป็นปมอ,อยู่กลางสี่เหลี่ยมประมาณสองสองเซนติเมตรแล้วก็มีสายสองข้างมีความกว้างประมาณหน mm, ึ่งมิลิเมตรหนึ่งหนึ่งเซนติเมตรยาวประมาณข้างละสองนิ้ว อาตมาเองก็ไม่ทราบว่าเจ้าเสบหาอันนี้มาออกพอดีสิจ่าสิบเอกตุยที่จริงไม่ทราบชื่ออะไรแกผ้าเช็ดน้ำลายเช็ดมือมาให้กระดาษกกระดาษเช็ดปากเท้าจิเช็ดอะไรก็ชี้มาที่เสบหาติจีวอนก็กระดาษจับมันก็ไปออกต้องใช้มือดึงขึ้นมามันเหนียวมากดึงขึ้นมาแล้วก็ทั้งสายแต่มันไม่ขาด ถ้าดึงยืดมันก็ยืดค่อยๆอย่างถ้าเจ้าปมตรงกลางขขงมันโตขึ้นปิดหลอดลม,อมหมายถึงความตายเทวดาท่านบุรฟังคนที่จะตายทำไมมีสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดถ้าเธอเธึงว่าราจะตายขึ้นมาก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาบังไม่ห,หมอทราบความจริงเมื่อวันที่สิบสี่คุณหมอสุธรรม อางโรงพยาบาลแม่ระเด็กที่ตั้งที่วัดท่าสงก็มาเด็จชวดเช็คตรวจตอตอนเพลนให้เครื่องจับตรวจหัวใจด้วยหูฟังด้วยฟัดความดันด้วยทุกอย่างดีหมดคุณหมอุุรทมนี่ความริงสนใจมากเป็นเศษอาทิตย์หนึ่งเช็คให้สองสามครั้งเพราะว่าทุกอย่างก็ปลอดถ้าพอวันที่เด็บห้ามาเล่นตอนเช้า นกหนหณะที่เจ้าเสมาได้ออกมาเสียงก็พูดออกมาได้ก็พูดขยาดโยมได้แากอาการท่าทางบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตางท่านจะคิดว่าไม่ป่วยทั้งน,นี้เพราะว่าต้องใช้ขันติอย่างสูงคำว่าขันติคือความอดทนอดกั้นเก็บความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนาไว้ ทำจิตใจผ่องใสทํา,ทาน้าเบิกบานถ้าคุยกับญาติโยมดังนั้นบรรดาพระกฎพระในวัดก็ดีญาติโยมก็ดีที่มาก็าคงไม่เบร่าป่วยเป็นว่าต้องนั่งทุกทรมานรับแขกอยู่ถึงเวลาสามโมงครึ่งตามเวลาก็ากลับกลับมาถึงกุฏิมาถึงที่พักก็ไปเยี่ยมจ้าสนนักโรคอ่อน มันมีย่ห้าหกแม่เมื่อเยี่ยมเสร็จก็ขึ้นปกติพอนนดเคินคงดีอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสุธรรมเป็นผู้ให้ยาตามแพทย์สั่งเ่าก็จัดยาให้เวลานั้นก็มีพระครูประหลัดอน,นันต์ติดตามอยู่เป็นปกติขณะที่ฉันยาเสร็จใจมันก็เต้นเร็วหนักขึ้น เกทั้งเสียงออแอยังมีความรู้สึกว่าวันนี้เราคงไม่รอดจากความตายแต่ถ้าตายวันนี้เราจะดีใจมากที่มีความไม่โงหองอย่างคือการเงินของวัดเพราะการสร้างวัดเจ้ามิดาท่านบริษัทไม่ต้องการในใครรับทุกข์ต่อภายหลังอย่างที่บรรดาท่านหลายสงสัยกันพูดกันบ่นกันว่าถ้าหลวงพ่อตายเสี็จแล้วใครจะปกครอง ขอโทษเรื่องคนปกครองหาไม่ยากเพราะว่าของทำดีแล้วคนปกครองหาง่าย,ยารเรื่องการซ่อมแซมเรื่องการซ่อมแซมนี่หนักวัดในตอนหลังสร้างไม่ต้องการให้ซ่อมแต่ม้นก็ต้องซ่อมเป็นของธรรมดาเมื่อเก่าแล้วถ้าไม่จะเป็นคองเกิตก็มีการแตกมีรา้าวเป็นของธรรมดา <c oughs> จึง,งพยายามหาทุนไว้ พือการซ่อมแซมของวัดนี่บัญชีก็มีสองบัญชีบัญชีฝ่ายธนาคายคือมีสองฝ่ายฝ่ายของวัดกับฝ่ายของโรงเรียนในเมื่อตายไปแล้วในขณะนี้ก็เกรงว่าจะมีการสับสนขึ้นทั้งทั้งที่บัญชีก็เขีนยนข้างหน้าไว้ว่าบัญชีนี้ใช้งานอะไรบัญชีใช้งานอะไรของวัดหรือของโรงเรียนบ่งไว้ชัด แต่ถึงกันนั้นก็ดีบางบัญชีอาจจะหายก็ได้แต่เพราะว่าเมื่อปรากฏคนเร็วปรากฏขึ้นก็คิดว่าเราน่าจะทําบัญชีเป็นกระดาษไว้แล้วถ่ายภาพเอกสา 7, รแจกไปทางกรรมการสงทั่วไปแล้วกรรมการวัดกรรมการวัดก็มป็นใครมีหมอสมศักดิ์คนตำรวจสมศักดิ์สุสงวน,นอดีตแพทย,ย์ใหญ่คนตำรวจ ดรียบุญญาณนุตาลายแล้วก็เดินฉายคอมันแล้วก็เหมียวเมี่ยวนี่ชื่อจริงอะไรไม่ทราบเี่สนใจใกล้ชิดกับวัดจริงๆไปมาเสมอใจการต่างๆอยู่ก็มีสามสี่คนนี่แหละจะแจกไว้ให้เป็นที่รับทราบว่าการเงินเล่มนี้สมุดเล่มนี้ใช้อะไรแ่อะไรเป็นของวัดหรือของโรงเรียน ก็ความจริงเขียนข้างหน้าแล้วก็นึกในใจก็ควรควรจะพิมพ์ปกในไว้ด้วยปกด้านในแต่ก็ใจมันก็ลยเหยียเสียงก็เครือจึงเบาก็ครูราอนันวาอนันแคครูเสื้อหมดฝากธนาคารอยู่ในกระเป๋าลูกนี้นะแล้วก็กระเป๋าข้างในมีสองกระเป๋าคือของโรงเรียนกับของวัดย้ายสับสนกัน ในเมื่อผมตายแล้วคุณควบคุมให้ดีตัวหน้าพรหมกับพระครนันก็รู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยสบายหลังจากนั้นท่านทั้งสองก็ไปพาะอาตมาต้องการอยู่คนเดียวคิดว่าเวลาเราเกิดจะท่องแม่เราเกิดคนเดียวเวลาตายจะพาใครเขาตายไปด้วยได้เราก็ต้องตายคนเดียวเจอความรู้สึกของจิต ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราสบายละเพื่อว่าไม่จะจิตสังหรณ์ไม่เป็นความรู้สึกโือตรงหลังจากนั้นก่อนที่จะน,นอนก็บอกให้พอนุ์พอขอยาควบคุมหัวใจของพ่อหน่อยหนึ่งที่หมอให้ไว้เธอก็หยิบมาให้หนึ่งเม็ดก็กินเข้าไปนอนจากสี่โมงใจค่อยๆเป็นน้อยลงน้อยลงเบาลงเบาลง ถึงห้าโมงย็นใช้สาวธรรมดาก็รู้สึกว่าจิตเรียบว่าใจที่เป็นปกติยาวเขาดีมากหลังจากนั้นไปพอหกโมงย็นก็เห็นเทวะดาหลายท่านหลายสิบท่านยืนเรียงรายอยู่ในอากาศใกล้ๆตัวจากใกล้ตัวไปถึงไกลตัวหลายสิบท่านมีธท้ามาราชทั้งสี ยืนอยู่สองข้างข้างลสองโอ้ <c oughs> เวลาหกโมงเย็นก็ปรากฏมีคนคนหนึ่งเขาโทษมาสามคนแต่เข้าใกล้ชิดคนเดียวแต่งตัวสีน้ำเงินแก่เอาสีน้ำเงินแบบผ้าหยาบๆที่ช่างเขาใช้กันแก่ใกล้ดำเข้ามายืนกใกล้บอกว่าวันนี้เวลาตีห้าตรงครับเป็นเวลาไป เขาพูดจบท่านก็ไปเมื่อท่านไปแล้วก็คิดในใจว่าคำว่าคนคนที่โกหกจะมีโรคเดียวคือโรคมนุษย์โรคอื่นเขาไม่มีการโกหกเคยไปเมืองนรกแล้วก็ขอให้นายจบาลนำบ,บคนุคคลคนหนึ่งขึ้นมาพูดประคุยกันเมื่อขึ้นมาแล้วท่านก็มีสภาพเดิมเหมือนสมัยเป็นมนุษย์ท่านเล่าความเป็นมาให้ฟัง ตามความเป็นมาของท่านไม่น่าจะลงนรกแต่ความจริงท่านก็ลงก็ถามความจริงท่านแล้วก็กอดจะกลับก็ยับที่พูดมาเป็นความจริงหรือท่านก็ท้วงติงว่าไม่น่าจะพูดซ้ำกะว่าพ้ดที่จะโกหกมีโลกเดียวคือโลกมนุษย์ตั้งแต่โลกนรกขึ้นไปถึงสวรรค์นิพพานไม่มีใครขโกหกเขาพูดตรงไปตรงมาในเมื่อมีท่านที่มาบอกอย่างนั้น ว่าคืนวันนี้ตีห้าตรงถึงเวลาจะไปบรรดาท่านพุะรษัท์พจะดาวกำลังใจจะมาไม่ถูกถ้าถามว่ามีความรู้สึกอย่างไรก็ต่อมีความรู้สึกเฉยๆปกติไม่ใช่สะเทือนใจหรือไม่ใช่ดีใจปกติเพราะการนึกถึงความตายนีนึกทุกวันอยู่แล้วนึกตลอดเวลา ว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายตายแล้วเราจะไปไหนที่อยู่เรามีแล้ว <c oughs> เราสร้างที่อยู่ไว้สวยสดงงามเรื่องอะไรที่จะมาชิดใดกับอาคารบ้านเดินโรงที่รกรที่รวงโรยแบบนี้ต้องทําความสะอาดกันทุกวันก็ไม่หมดความสุขปรบร่างกายก็เต็มไปด้วยความทสสุกขงยิ่งแก่ลงมาทุกทีเวลานิ่นั่งแล้วก็ลุกไม่ขึ้น นั่งเก้าอี้ยังลุกไม่เคยไหวถ้านั่งพื้นราบต้องมีคนยกถ้าทางร่างกายก็ทางเท้าก็ไม่ไมปกติเอือเสียดอยู่เสมอก็มีคนประมาณเก้าเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซนต์นะมัง้งที่มีความรู้สึกอรตมาร่างกายปกติมีความสุขดีกริลังป่วยเครียดนั่งรับแขกแต่ว่าหน้ามันแช่นชื่นจิตใจมันเบิกบาน ญมติโยมบางท่านถามว่าสบายดีหลวงพ่อเขารู้สึกหนักใจถ้าตอบว่าสบายดีก็โกหกถ้าตอบว่าไม่สบายญาติโยมก็จะไม่เขาจะหนักใจก็เลยใช้สับใช้เฉยคือยิ้มยิ้มบอกไม่เป็นไรโยมคุยกันได้เพียงเท่านั้นหลังจากที่ท่านพวกมาบอกบอกแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมคนสนักปัญญายมทุก คราวจะถ้ามาแจ้งข่าวต้องน่งแดงใส่แดงแต่วันนี้ใช้ชุดสีน้ำเงินจิงตั้งใจจะไปสนักพยายมพอนึกถึงพยายมขึ้นมาเ,าเขาก็ยับก็จะไปท่านาเาวสวรรคก็บอกว่าท่านลุงมาแล้วลุงทั้งสองมาแล้วท่านมาทัานทีถึงทันที <c oughs> ท่านถามว่าจะไปหาผมทำไม ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้นี่มีคนเข้ามาบอกว่าคืนวันนี้ตีห้าจะตายท่านพรยายามนรุนพุทธก็บอกว่าเขาไม่เรียกรว,ว่าตายนะเขาเรียกว่าไปไม่ใช่ตายตามศัพท์ภาษาบาลีที่พระเจ้าทุงตัตกาลังกตวาทำกาละแล้วไม่ใช่มาลังกตวาทำการตายแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เขาเรียกว่าไปเขาท่านก็ถามว่าจะไปหาผมทําไมก็อยากจะไปถามว่าทาไมยังส่งคนมาได้แต่งตัวไม่เหมือนเดิมท่านพรยาโยมท่าน,นก็บอกว่าไม่ใช่คนของผมนะครับนั่นคือพระการถามว่าพระการที่ไหนพระการองค์นี้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นพระอนาคามีเลยถามว่าถ้าฉันจะไปฉันจะไปไหน พอดูบัญชีของลุงทีท่านบอกว่าท่านจะดูเรื่องกฎของกรกรมต่างๆจะรบลบคุมไหนเป็นเป็ดเมื่อไรนะ่ะไม่มีแล้วผมลบทิ้งหมดแล้วผมเขียนไว้แค่สองตัวถ้าเปิดบัญชียังดูที่แผ่นนั้นมันเป็นแผ่นพิเศษแผ่นกระดาษเป็นเพชรแข็งตัวเป็นเพชรสว่างพร้อมสว่างมากเขียนไว้แค่สองคำ อ่านว่ายัางไงก็ไม่บอกบรรดาญาโย,ย,ยมพุทธบริษัทก็จะไปสะเทือนใจคนหลายคนก็ดงความว่าเมื่ออ่านบัญชีแล้วก็บอกว่าท่านไม่ต้องกังวลต้องอผ่านสนักพยายมถ้าท่านทําบุญขนาดนี้ต้องผ่านนอกพยายมลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดก็ต้องผ่านเหมือนกันลูกศิษย์มันต้องไปกับอาจารย์ ถ้าดุษย์ไม่นอกครูต้องไปอาจารย์แน่ท่านท่านผ่านสนักผมกศิษย์ทุกคนก็ต้องผ่าน้าอทราบว่าเวลานี้ท่านไม่มีสิทธิ์จะผ่านสนักผมและท่านก็ไม่มีสิทธิ์จะเดินลงอบายภูมิเะนั้นเลยเมื่อท่านไม่มีสิทธิ์โนอาบายภูมิดุษย์ที่ติดตามท่านปฏิบัติได้ดีมากกว่าตามได้ดีน้อยกว่าตามก็ต้องต้องไปตามท่านเมื่อคุยกันพอชั่วคราว ท่านก็ลากลับเธอบอกว่าเอาคุยกับ้าวสวรรค์ก็แล้วกันไม่อะไรก็ถามท่านอตมาก็ไม่ได้คุยเอยียแจะถามท่านเาวสุวรรณว่าอยากจะพิมพ์หนังสือสักนิดหนึ่งคือจดเลขหมายบัญชีที่ฝากว่าของวัดมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้างของหลิงมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้างแล้วก็จะอัด เขาถ่ายภาพเอกสารแจกกรรมการสงฆ์แจกกรรมการวัดทุกคนจะรับทุกคนจะได้ทราบรับทราบตามความเป็นจริงว่าบัญชีไหนใช้อะไรไปเพื่อยืนยันยกันขอโทษบางทีเสียงสระดุดนีหนึ่งไฟฟ้าดับเขาเป็นเขาเป็นเครื่องท่านท้าวฤาษนก็บอกว่าสามทุ่มครึ่ง ผมจะช่วยกําลังของท่านให้ไปพิมพ์หนังสือได้ก็บังเอิญจริงๆไอ้แว่นตาที่อ่านหนังสือได้ก็หายเอาแว่นตาสัมลองามาใส่ถ้าถามสามทุ่มครึ่งก็ไปที่แทน่นพิมพ์แล้วก็บังเอิญเป็นเครื่องแทน่นพิมพ์ไฟฟ้าโคโซวิตราซื้อให้สองเครื่องก็นั่งค่อยๆแตะช้าๆ ดูแตะที่แตตัวสองตัวมันก็ยังผิดเป็นว่าน้องสือฉบับนี้ท่านสารมดีพรมบอกว่าไม่ควรให้ใครแก้ไขทิ้งไว้บานุนสอนใครอยากจะรู้ว่าคนแก่ที่ป่วยหนักและกำกลังเครียดหมดแรงใกล้จะาตายตาลายอ่ันสือไม่ออกอ่านสืบที่แท้แทนเป็นไม่เห็น ก็สามารถพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้างมีไว้เป็นอนุสรน์แล้วก็จะเป็นหนังสือที่มีราคาแพงในวันหน้าเมื่อค่อยๆเคาะไปเสร็จมันก็ลืมนั่นบ้างลืมนี่บ้างย้อนไปย้อนมาสมุดบัญชีบางเล่งก็อยู่ที่ธนาคารเข้าไปเอาไปแก้ไขในเมื่อเบิกมาจ่ายเขยังไม่มาส่ง ก็ต้องรอบัญชีส่วนนั้นแม้ว่ามาททำเสร็จกว่ายะเคาะเสร็จได้หนึ่งหน้าก็ใช้เวลาไปมากใกล้จะห้าทุ่มค่อยๆ่อทำทีแปะท,แปะทีแปะมองตัวก็ไม่เห็นต้องเดาเอาแล้วก็ไม่มีไม่มีการร่างต่อสมุดมันดูไม่ได้เคยเคาะที่ะตัวเอ้มือก็สั่นตัวก็สั่นใจก็สั่น าเป็นว่าทำถึงเวลาใกล้ใกล้ห้าทุ่มก็เลิกสิระมงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็เดินเข้าห้องน้ําเวลาใกล้เวลาสิบยี่บสามนาฬิคือห้าทุ่มอีกสิบนาทีห้าทุ่มบัจิการประที่กลม,มานอนเป็นเพื่อนมาล้มตัวลงนอนอีกก็คิดอย่างเดียวว่าเราจะไปไหนจุดที่เราต้องการนั่นก็คือทิพาน แล้วก็พระนิพพานเรามีสิทธิไหมก็ตั้งแต่ว่าขึ้นที่วสิทธิมันอยู่ที่ใจก็เลยไปนิพพานไปนอนเล่นที่นิพพานจนท่าเวลาตีสามยินเสียงใน,นวเวลาตีสามก็ลงมาเมื่อลงมาคิดว่าท่านพระการท่านบอกว่าเราจะต้องไปเวลาตีห้าตรงเวลานี้เราควรจะพร้อม พ็ขอโทษขณะที่ประการท่านบอกเวลาที่ห้าตรงนะก็บอกว่าเต็มใจฉันพร้อมแล้วยิยงค่อยๆลุกขึ้นหยิบจีวรมาห่มหยิบสังติมาพาดมานั่งที่จเจริญมรรคฐานค่อยเวลาการตายพอนั่งลงปุ๊บก,ก็บปรากฏทศสามดีพรมพร้ากับพระอินทรมานั่งข้างหน้าทันที หลังนั้นจากนั้นก็เห็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างพรหมบ้างลงมาเป็นชุดๆององเต็มจากขวาลหมดจะมองทางไหนมันเต็มไปหมดสุดทุกๆสุดกําลังใจที่จะมองเห็นไม่รู้เขาเพีอยู่แค่ไหนหลังจากนั้นสักครู่หนึ่งท้นเดจพระรงครกก็เสด็จก,ก็มีพระพุทธเจ้าสี่องค์คือหนึ่งองค์วฐถมสองต้นเดจพระธีปังกรสามต้นเดชพระกระศก สีพระสมณโคดมพระสมณโคดมท่านนั่งแท่นตรงหน้าแท่นท่านใหญ่องค์ท่านใหญ่มากที่ว่าถ้าจะเทียบกันก็สูงเวลานั้นประมาณทักสี่ห้าวาร่างกายเติมแผ่พระปริยบทั้งสี่องค์พอท่านนั่งลงปับป๊บบรรดาพระสองสอาราน้งไหลก็มากันเต็มมีสภาพแจ่ใสไม่ไดโคนหัวพระอานะใสชัยดาย,ยอดแหลม วันนั้นไม่มีใครถอดเจดดาศสยดา,ญญาตดเต็มหมดในเมื่อพระมาพร้อมนั่งก็ถามว่าเธอจะไปไหนก็กราบเรียนนบอกว่าเมื่อตอนัวเข้าตอนหกโมงเย็นพระการมาบอกว่าจะต้องไปเวลาห้านาทีห้าน,นาฬิกาตรงท่านถามว่าเธอจะไปไหน ้าแต่ว่าถ้าไปก็ขอไปนิพพานถามท่านว่าขา้าพเจ้าจะมีสิทธิ์นิพพานไหมเพื่อนก็ตอบว่าเคยเพิ่งลงมาไม่กินเองถ้าทําไมจึงเพื่อ่ามีสิทธ์ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วก็จะบอกว่ามันยังไม่ถึงวาระที่ฉันต้องการวาระที่ฉันต้องการไม่ใช่วันนี้ต้องเป็นไป,นป,นป,นปนตากมกาหนดที่ฉันบอกไว้ ฉันบอกไว้แล้วสามครั้งใช่ไหมครั้งที่หนึ่งบอกสองระยะระยะที่หนึ่งระยะที่สองครั้งที่สองบอกสองระยะครั้งที่สามเธอบอกว่าไม่ต้องการเป็นสัมผัสเอาระยะเดียวฉันก็บอกว่าอายุเธอเท่าไหร่จะต้องตายได้ <c oughs> ถ้าไม่ถึงเวลานั้นยังตายไม่ได้ <c oughs> ก็นึกในใจว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมเกล้ท่านตัดอย่างนี้ก็รอดูรอดูเวลาวันตีห้ามันจะเข้ามาถึงเมื่อไรแล้วก็เวลานั้นจะไปได้หรือไม่ได้ก็นั่งมองดูเรา,าองค์พระบรมครูั้งแตัดว่าถ้าจะไปเนี่ยคุณจะไปเฉยๆก็อย่างนี้ไม่ได้มันต้องมีรถทิ่มารับพราบรดาท่านพุทธบริษัท ยนบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอพิกหน้าสองต่อไปขอรับฟังต่อไป